สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox map Road Trip และตอนนี้เราอยู่กับ FC คนหนึ่ง ใช่ FC คนหนึ่ง คือตอนนี้ผมจะกับโบแลนด์แล้วระหว่างที่ได้เกมกับโบแลนด์ก็เจอ FC เข้ามา ใช่ค่ะนั่นแหละ ก็เลยจะมาอัดคลิปกับ FC เลยก็แล้วกันนะ คือยังไงก็พูดไม่ได้ เอาล่ะโอเค ซึ่งกฎในการเล่นเกมนี้ก็คือเกมนี้จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆวนเวียนบ่อยขึ้น และนั่นไงเกิดเหตุการณ์เรียบร้อย โอเค ถ้าจะแปลไทยเป็นไทยก็แบบ เอาล่ะในขณะที่กำลังจะซ่อมอยู่นี้ก็เดินเล่นกันแล้วกันนะ ก็คือแบบ โอ้ว้าว แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็จะ รถก็จะขับเคลื่อนได้ตัวเอง จากนั้นเราก็จะตาย เพราะว่าถ้าเราโดนถนนเราจะตายในเกมนี้ ถ้ารถไม่ได้หยุด และก็นั่นแหละเดี๋ยวทำไมผมไม่ตาย โอ้ โอเค โอเค ตายละ ซึ่งตอนนี้โปรแลนก็ปิดไมค์นะเพราะโปรแลนนะก็ไม่อยากให้รู้เสียงหรอกนะถ้า แต่โปรแลนก็เคยเปิดเสียงไปแล้ว ใช่ไหม <coughs> ถ้าอยากจะรู้เสียงของโปรแลนก็ไปดูในคลิปดอตอนที่ผมเล่นกับโปรแลนก็แล้วกันนะ และส่วน FC คนนี้ ใช่แล้วแหละ อันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้ แอด FC มา ซึ่ง เป็น FC คนแรกที่ได้แอดผมมานะ เดี๋ยว what is it ฮะ กระโดด ไม่น่าเล่นเลย โย โยโยโยน้อง FC โยโยน้อง FC ตรงนี้มีอะไรด้วยโทรศัพท์ เป็นแบบที่มีเหตุการณ์เยอะขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อในบางครั้ง ทุกคนดูบั๊กนี้นะ เห็นไหม เป็นบั๊กที่สุดจัดประหลัดบอก สำหรับตอนนี้ใครที่อยากจะเข้า Discord ของพวกเรา พวกเราได้เปิด Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิงก์ Discord อยู่ที่ใต้คลิป ซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ก็น่าจะมาในอีกไม่ช้า เรามารีวิวรถกันดีกว่า นี่นะฮะ รถนี่ก็จะมีร้านค้าเปิดอะไรจะบัง ร้านค้า มีร้านค้านี้ก็จะมีบ็อกซี่โคล่าซึ่งถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็จะได้กระป๋องนี่ เครื่องดื่มชูกำลัง ซื้อมาแล้วก็จะได้ขวดมะม่วงนี่ แฮมเบอร์เกอร์ ฮอทดอก ซื้อมาอยู่ไหน อยู่นี่ฮอทดอก อ่ะนี่คือสิ่งที่ผมชอบที่สุด ขนมปังนำอันนี้ก็เสีย Robux แล้ว รถยนต์ที่สามารถทาสีได้ แล้วก็เส้นทางอันนี้คืออะไรไม่รู้ เพิ่มความเร็ว เพิ่มการกระโดด เพิ่มขนาดผู้เล่น ลดขนาดผู้เล่น แล้วก็เหตุการณ์แบบสุ่ม มีภูมิคุ้มกัน โอเค สุดแค่นี้ โปแลนด์ ไอ้หลาม โปแลนด์ หลามไม่หลาม และน้อง FC โอเคยังอยู่ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะลองเล่นแบบนี้จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาปิดคลิปแล้ว คลิปอาจจะสั้นไปหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ EP 2 ซึ่งน้อง FC ก็ไปกับรถแล้ว ปิดคลิป